ค่ะ หลายคนถามกันเข้ามาว่าเอ็มใช้อะไรในการไล่แมลงนะคะ เอ่อ จำได้ว่าเคยลงคลิปไป ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือจะใช้สูตรยาเส้นหมักกับน้ำส้มควันไม้นะคะ ซึ่งถามว่าสูตรเดิมที่เคยใช้อยู่มันได้ผลไหมนะคะ จริงๆแล้วมันก็ได้ผลค่ะ แต่ว่าการใช้ เอ่อ อะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ย มันก็จะเกิดอาการเหมือนกับแมลงจะปรับตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ามันพอเราใช้ไปสักระยะหนึ่งมันก็จะเริ่มไม่ได้ผลนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนสูตรอื่นไปเรื่อยๆนะคะ หรือไม่ก็ใช้สลับกันไปนะคะ อย่างวันนี้นะคะมันก็จะมาพาเพื่อนๆมาทำอีกสูตรหนึ่งนะคะ ซึ่งวัตถุดิบเราก็จะใช้ หลักๆก็คือจะมียาเส้นเหมือนเดิมนะคะ แต่รอบนี้ก็จะมี เหล้าขาวเพิ่มเข้ามาแล้วก็มีน้ำส้มสายชูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้หลักๆก็จะมียาเส้นนะคะ มีเหล้าขาวแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ ใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งหมดเลยนะคะ มันเป็นหัวเชื้อมันจะเข้มข้น อ่ะ มาดูตัวนี้นิดนึงใกล้ๆนิดนึงค่ะ ยาเส้นนะคะ เราจะใช้วิธีการหมักไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้นะคะ ก่อนที่จะเอามาใช้หรือว่าจะนำไปต้ม ก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะ เพราะว่าถ้าเรารีบที่จะใช้เนี่ยเอาไปต้มมันก็จะใช้ได้เลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องนำไปหมักก็ใช้ได้นะคะ แต่ถ้าจะให้ดีถ้าหมักก็ยิ่งดีนะคะ ตัวยาเส้นนะคะ เราก็ต้องกรองเอาแต่น้ำนะคะ เพื่อนๆ เรากรองเอาแต่น้ำแบบนี้ค่ะ ง่ายๆ อันนี้เรากรองนะ เอายาเส้นนะคะ ตอนต้มนะคะ ต้มกะประมาณเอานะคะ ให้พอให้รู้สึกว่า ยาเส้น น้ำ กลิ่นฉุนของยาเส้นนี่มันเริ่มออกก็พอนะคะ แล้วก็เอามาบีบแบบนี้ นะประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีได้แหละเพื่อนๆนะคะ ไฟปานกลางก็ได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นน้ำยาเส้นเนาะ จากนั้นเราก็เติม เหล้าขาวลงไปนะคะ ถ้าจะให้ดี สี่สิบ ดีกรียิ่งดีนะคะ อันนี้เป็นแค่ สามสิบห้า ดีกรีมาแถวบ้านไม่มีหาไม่ได้เลย สี่สิบ ดีกรีนะคะ ก็เลยใช้ สามสิบห้า นี่แหละ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ให้เท่ากันหมดเลยนะเพื่อนๆ ผสมลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เพื่อนๆอย่าลืม นี่ แค่นี้นะคะ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันค่ะ วิธีการใช้นะคะก็คือ ห้า ซีซี ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตรนะคะ นำไปผสมน้ำ ห้า ซีซี ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร แล้วนำไปฉีดพ่นตอนเย็นนะคะ เพื่อนๆให้ฉีดตอนเย็นนะคะ ตอนที่ไม่มีแสงแดดแล้วนะ เดี๋ยวใบไหม้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฉีดตอนเย็นแมลงจะเหม็น แล้วก็จะเมาขนาดคนยังเมาเลยนะเหล้าขาวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ที่สำคัญนะคะ ให้ใช้สลับกัน กับสูตรอื่นนะคะ อย่าใช้ สูตรเดียวแบบจำเจตลอดมันจะไม่ได้ผลนะคะ เราต้องสลับกันใช้นะคะ อย่างรอบนึงก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อนๆ อ่านี่ค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นสีเข้มๆ กลิ่นค่อนข้างที่จะฉุนนิดนึงนะคะเนี่ยแบบนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ